วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับตัว ฮุบส้วมนะครับขนาด 54 มิลนะครับท่อขนาดความหนา 2 มิลนะครับเป็นท่อเล็กนะครับตัวนี้ลูกค้าเขาได้ส่งท่อมาให้เรา test ให้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะ test ไปให้แบบพอดีเป๊ะๆเลยนะครับโอเคเนาะครับ
นะครับ ก่อนที่ใช้วีพีก็ใช้ไปก่อนเดี๋ยวก็อัดไปสักนิดหนึ่งครับแล้วก็พยายามตั้งให้มันอยู่จุดศูนย์กลางนะครับทางหน้านี้เลยหน้านี้นะครับ
สายกว้าง
ใช่ครับเพื่อให้มันได้ตรง โอเคครับนี่ผมได้ใส่ไปแล้วนะ
หน้าล่างสายกว้างตรงหน้าตรง
ใช่ครับ
เดี๋ยวช่วยให้ดูนะครับ
เดี๋ยวฝั่งนี้นะ
โอเค มันจะเน้นพอดีเลยนะครับ อันนี้ก็แหนบพอดีนะ เน้นถ้าเอาไปเชื่อมก็โอเคไม่เชื่อมก็ยังอยู่นะครับเน้นมาเลยเอาน้องทอดออก
เดี๋ยว
เวลาทอดออกก็
ดึงไปโอนะครับ
เคาะ ถ้าดึงไม่ออกเราก็เคาะออกก็ได้นะครับ
ก็ รอบๆมันครับ เดี๋ยวมันขยับออกมาแล้ว
พอเราทำไปแน่นนะครับ ถ้าไม่ออกก็เคาะนะหน่อยโอเค
นี่ครับ
นี่นะครับเคาะมาเลย
ถ้ามันพีจะเอาไว้แน่นอนนี่เลยก็ช่างเบาะได้นะครับผม
จะเอาให้แน่นจะเอาให้ร่วมโบได้หมดนะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับรีวิวสื่อว่าสำเร็จครับขอบคุณครับ